ອໍ ເບີ 14 ເບີ 14 ເດີຫັ້ນເລີຍ ງັດໂລດ 14. ກາບສະບາຍດີຕອນເຊົ້າວັນເສົາເນາະ ພົບກັບຊ່ອງແຈັກກີ້ຟິດຊິງ. ມື້ນີ້ພາມາອອກໝາຍ ມື້ນີ້ເປັນໝາຍທຳມະຊາດເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານແກ້ງທະເມະ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ເບິ່ງສະພາບໝາຍເນາະ ໂດຍລວມຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ໝາຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ງັດຫຼືບໍ່ເນາະມື້ນີ້ເນາະ ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິມີໂຕຫຼືບໍ່. ເຈີແລ້ວ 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 ເຈີແລ້ວ.
ຈັບໄວ້ນີ້.
ອໍ ເບີ 14 ເບີ 14 ເດີຫັ້ນເລີຍ ງັດໂລດ 14. ເອົາແຕ່ເຊົ້າເລີຍເນາະ ກາກ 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 ກາກແຕ່ເຊົ້າເລີຍ. ມາ ເຊົ້າເລີຍ.
ນ້ອງເບັດບໍ່ມີບໍ່?
ຮະ?
ມັນເລີຍ ເບີ 14 ເບັດໝໍແຈັກ.
เมื่อคืนนี้เขาก็ตื่นตอนเช้าเนาะ
เบ็ดเบอร์14งัดแล้วนะ
งัดอย่างเดียวเลยเบอร์14
เมื่อคืน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เอิน โอ้บ่อยากเข้าง่ายเนาะ
เบอร์14เว้ย
เบอร์14
ว่าอยู่เบ็ดคันเทิงเบอร์14
ที่อีร้อย
อีเลยปอน
อะไรคืออยู่ภูเขาแล้วไป หมู่เป็นอะไรอีก
โมล็อกแล้ว โมล็อกแล้ว
หมู่ล็อกเลยดิ
ไล่หักอันนั้นแล้วเบรกหักแล้ว ค่อยๆดึงไว้หันแหละ
หมู่ล็อกแล้วหมู่ล็อกแล้ว
เรื่อยๆโมอันนั้นไล่หักแล้วครับ เบรกหัก
นี่มันมามันเมื่อยนะปลา
หมู่ล็อกแล้วหมู่ล็อกแล้ว หมู่ล็อก
เอ๊ะบ่ามา มีแต่งัดเอาไว้
เด้
งัดเอาเลย มาแล้วมาแล้ว
ตักเลยแม่
บุกเลย
เมื่อยแล้ว
หมู่ล็อก
โม่ลอก
โอ้
ไม่ดิ
คลองไม้จะตักลงไปคลองไม้
โอ้
ยอมแล้วเนาะ
หักแล้วนั่นน่ะ
ประมาณ10 โลแล้วเนี่ย
หักแล้ว
โม่นะหักแล้วบ่
หักแล้วไล่หักแล้วหั่นน่ะ แม่นบ่
กินบ่ไปเลยบ่
เบรกหักแล้วเนาะใจ
เบรกหัก
หัก ล็อกมันอยู่ในนะหักมันล็อกไว้เลยได้นั่นได้